สบายดีพี่น้อง กินข้าวกินน้ำพี่น้อง ตอนแลงๆ อยู่หลังไมค์ก่อนพี่น้อง มาพี่น้อง มากับข้าวกับน้ำเฮา นี่เมนูเฮา ก้อยปลาหรือว่าจ้ำปลาขะแม่น ก้อยขะแม่น ต้มหัวปลานะ แจ่วปลาขี้ ผักเฮาก็มีหมากลิ้นไม้ หมากแห้ง หมากแข้ง ผักกระโดน ผักกาดเดา โอ้ ผักเต้า ผักติ้ว หลายอย่าง มาพี่น้องมา จวดๆ นำกัน สลัวสลัวมั่วๆ จักหน่อย มาพี่น้องมา ลิ้นไม้เฮาก็ให้หมอดก่อนพี่น้อง เฮามา แล้วก็โดน กินแบบประหยัด ประหยัดผัก
หาผักแล้ว
<coughs> มันไปหาผักบ่เจอเลยเนาะ ใส่ลูกโดดเข้าไป อบอ้าวขนาดพี่น้องตอนนี้ ลักษณะคือฝนสิตก มันแจ่ว พุงปลาบ่เนี่ย ยกถ้วยก่อนเนาะ
แซ่บ
ครับ ครับ น้ำมะเขือ เขือคืน กินผักอะไรนี่ บักพริก เราใส่หมากพริกคักเลย <coughs> ใส่ลูกโดดเข้าไปเนาะ มึนหัวจวดเลยพี่น้อง อย่าเล่นกับระบบมัน จักสิเอาตัวใดก่อน นี่ล่ะ นวลเพิ่น เบิ่งข้อยสิเฮ็ดพุง นอกครัวเขาได้พักอยู่ ลองไหม หูแหมหู เจอมาพี่เข้าไป ช่วงเวลานี้นะฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนจนเฮาอยู่บ่ได้ จนนอนบ่อยากหลับ นอนบ่ได้ดอกช่วงนี้ นอนเถียงนาครับผู้ โอ้ 4-5 ทุ่มพี่น้อง อากาศจังสิเย็น มันสิได้รับลมธรรมชาติ <coughs> อยู่กันแบบบ่มีไผผ้าใส่ มันนอนอยู่ห้องเจ้า พัดลมก็บ่ได้แตะ สิฮอดยามหนาวหรือยังก็ยังบ่ฮู้เลย เอาเนี่ย ให้มันฮอดแต่ยามหนาวไวๆ แล้ว มันบ่ไหว มันร้อน โอ้ ผักก็ได้ คักอีหลี ผักเฒ่า เข้ากับคนละ <coughs> คนก็เฒ่า ผักก็เฒ่า เมียก็อายกล้อง เล็กนะหันข้างไป เผ็ดบ่เถอะ มากินกระเทียม เผ็ดที่ดอก เดี๋ยวจะจื้อ
แซ่บเลย
มันต้องกระเทียมนี่แหละพี่น้อง ตำปลา <coughs> มันตัดคาว คุณเผ็ด อันนี้ก็แห้มปะโทได้มาใหม่ เผาได้ครึ่งเดียว โอ้ ไผไว้ก่อน มีเล็กน้อยแต่นี่พี่น้อง อายกล้อง กล้าเข้ากล้อง
ໃຜບອກມີເດັກ
ອາຍຸຫ່າງກັນ โอ้ 10 ปีพุ้นนะพี่น้อง คักเลยมัน <coughs> มันแมงบ่เนี่ย บ่แมง เขานะ เขานะ เขา ขันเขาพี่น้อง ถ้าต้มปลาขี้บ่
ຂົມ
<coughs> สุดยอดเรื่องขมนะ อ๋อ ได้มาน้อยเดียวนะครับ ผักติ้วก็เห็นกอเดียวนะครับ <coughs> บ่ได้เข้าทางนี้เลย อ้าว พี่น้อง เผ็ดแล้วบัดนี้ ข้อยบ่ทันได้หักกระเทียม ข้อยใช้ลูกโดดเด้ <coughs> กับหมากลิ้นไหม้ <coughs> สุดจัดเลย กินบ่ได้เลย
<coughs>
ขม เคยใส่เกลืออยู่บ่ <coughs> แจ่วนี่คักขม ขออนุญาตนะเพื่อน กินข้าวกับน้ำบ่ เมียเผ็ดแฮงจนกินข้าวกับน้ำ
ບໍ່ເຜັດບໍ່?
ยังไม่ บ่ มันแหมซื่อๆ ผักติ๋วมา คักอยู่ได้ผักติ๋วนี่ กระโดนเท่าก็จนเบิดโบด <laughs> บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย หมากพริกนะ ผู้ข้าขอยอมก่อนหมากพริกก่อนนะ เผ็ด <coughs> ขมเลย
เป็น
ไงเฮ้ย ขออนุญาตจกแข้วเนาะ เอาแม่ เท่าคักอะไรพี่น้อง แซ่บจนเบิดผักอะ ปลาบ่เบิด เน้นผักอะไร ข้าวก็ฮ้อนเลย
มันละทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
ทั้งหมากพริกเข้าไป กระเทียมเข้าไปอีกพี่น้อง ข้าวฮ้อนบาดนี้ เข้ากันอยู่ เจอลูกโดดเข้าไปบาดนี้ มันละห้วย มันก็พร้อมสิเจอแล้วแหละ ฮะ เอาแล้ว ได้ก่อนแล้วพี่น้อง พริก ว้า เผ็ดเลย พี่เอ้ย เบิ่ง เอาลูกโดดก่อนเนาะ โอ้ย เจอช็อตเด็ดพี่น้อง
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย ขาดแล้ว ได้ ห้องแตก ห้องแตกเนาะ เผ็ด เผ็ดสุดๆ เปลี่ยนให้ครับน้อง แล้วพี่น้องบ่าวชัยก็สิอำลาพาจากปิดคลิปกันเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ขอขอบใจ FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวชัย ฝากกดไลค์กดแชร์ ตอนปลากันด้วยครับนี่พี่น้อง พอดีคำสองคำสุดท้าย กดซับสไครบ์ กระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง ไว้พ้อคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี